บริษัท A จำกัดจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ มีรายได้จากการขายสินค้า สองแสน บาท ในเดือนนั้นค่ะ มีการซื้อมา ห้าหมื่น บาท โจทย์ข้อนี้เขาถามเนาะว่ามีการนำส่งภาษีเท่าไหร่ ก็คือ A นำส่งภาษี หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท B นำส่งภาษี หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท คราวนี้นะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่มอ่ะ เวลาที่เราจะนำส่งแต่ละเดือนนะคะ เราจะต้องนำภาษีขายหักด้วยภาษีซื้อนะคะ ภาษีขายลบด้วยภาษีซื้อ ซึ่งภาษีขายในที่นี้คืออะไรคะ ภาษีขายเนี่ยเกิดจากการขายนะคะ น้องๆก็เอา สองแสน นะคะ คูณด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ลบด้วยภาษีซื้อ ในเดือนนั้นน้องๆจ้า น้องๆไปซื้อมาเท่าไหร่คะ ไปซื้อมา ห้าหมื่น บาท ห้าหมื่น คูณด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือ สามพันห้าร้อย บาท ดังนั้นค่ะ น้องเอามาลบกันแล้วได้คำตอบที่ถูกต้องก็คือ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะคะ